สวัสดีนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง มัทนะพาธา บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก มัทนะพาธานะคะ เป็นวรรณคดีประเภท บทละครพูดนะ พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่หกนะคะ ที่พระองค์แสดงถึงพระปรีชาสามารถทางด้านอักษรศาสตร์ของพระองค์นะ บทละครเรื่องนี้ได้ยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดของบทละครพูดคำฉัน ด้วยการเลือกถ้อยคำที่สื่ออารมณ์ ความรู้สึก ตัวละครที่ดีเยี่ยม แล้วก็มีการวางโครงเรื่องที่ชวนให้ติดตาม ทั้งยังสอดแทรกคติสอนใจ เรื่องความรักได้อย่างซาบซึ้งกินใจด้วยนะ พระราชนิพนธ์นะคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก พระองค์มีความพระปรีชาสามารถยิ่งนัก ประวัตินะคะของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็คือ พระองค์มีพระนามเดิมว่า มหาวชิราวุธ เป็นโอรสองค์ที่ ยี่สิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าค่ะ พระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม พระองค์ทรงศึกษาในประเทศไทยจนพระชนมายุได้ สิบสี่ พรรษา แล้วก็เสด็จไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศคือประเทศอังกฤษนะคะ ต่อมาเสด็จนิวัตประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด เพื่อได้รับการสถาปนาเป็นเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามมงกุฎราชกุมาร พระองค์ได้ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศในวิชาทหารนะคะ ณ โรงเรียนทหารบกที่แซนด์เฮิร์สต์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม และนอกเหนือจากนั้นได้ศึกษาวิชาประวัติศาสตร์ วิชากฎหมาย ณ มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด แล้วก็เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ขณะมีพระชนมายุ สามสิบ พรรษา แล้วก็ทรงสวรรคตเพื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รวมครองราชย์ได้ สิบห้า ปี พระชนมายุ สี่สิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านอักษรศาสตร์เป็นเลิศ จึงทรงมีพระราชนิพนธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกอง จำนวนกว่า สองร้อย เรื่อง เช่น ศกุนตลารามเกียรติ์ บทละครเรื่องเวนิสวานิช เป็นต้น ในงานพระราชนิพนธ์ในนามปากกาว่า อัศวพาหุ รามจิตติ พันแหลม ศรีอยุธยานายแก้วนายขวัญ พระขันเพชร นายแก้ว ณ อยุธยา น้อยลา ท่านรามณกรุงเทพ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของนามปากกาของพระองค์ท่านนะคะ จริงๆแล้วมีมากมายเลย ด้วยพระปรีชาทางด้านอักษรศาสตร์ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ยังทรงได้รับพระราชสามัญนามว่า พระมหาธีรราชเจ้า ความหมายก็คือนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ด้วยความสามารถของพระองค์มัทนะพาธาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พระองค์ได้แต่งประพันธ์ขึ้นนะคะ มัทนะพาธาหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าตำนานดอกกุหลาบนะคะ มีลักษณะเป็นบทละครพูดคำฉันจำนวนสี่องค์หรือสี่ตอนนะคะ แบ่งเป็นสองภาคด้วยกันก็คือภาคสวรรค์และภาคพื้นดิน เป็นบทพระราชนิพนธ์จากจินตนาการนะคะ ในการแต่งของพระองค์นะคะนางเอกของเรื่องมีนามว่ามัทนานะคะ มัทนาไม่ได้หมายถึงดอกกุหลาบนะคะ หมายถึงความลุ่มหลงหรือความรัก ดอกกุหลาบจริงๆ ที่ความหมายของเขาดอกกุหลาบก็คือกุปพชกะ แล้วทำไมไม่ตั้งว่ากุปภชกะ ก็เพราะว่าชื่อกุปภชกะ ถ้าจะมาตั้งเป็นเรื่องก็จะเหมือนกับนางค่อม ดังนั้นพระองค์ก็เลยหาความหมายที่มีลักษณะคล้ายกับเนื้อเรื่องนะคะ ก็เลยตั้งว่ามัทนะ มัทนานะคะ บทละครพูดคำฉันนี้นะคะ พระองค์พระราชนิพนธ์เมื่อวันที่สองกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังพญาไท และเสร็จสมบูรณ์ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปีเดียวกัน ใช้เวลาพระราชนิพนธ์ก็คือ หนึ่งเดือนกับอีก สิบหก วัน เมื่อพระราชนิพนธ์เสร็จก็พระราชทานแก่สมเด็จพระนางเจ้า อินทรศักดิ์ สจีพระวรชายา แนวคิดของเรื่องนะคะ ของนางมัทนาก็คือเป็นแนวคิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรุ่มหลง ความเจ็บปวด รวดร้าวระทมเพราะความรัก ซึ่งตัวละครทุกตัวจะต้องได้รับรสดังกล่าวนี้ วัตถุประสงค์ที่พระองค์พระราชนิพนธ์นะคะ ก็เพื่อทรงตั้งพระทัยเพื่อเป็นหนังสืออ่านกวีนิพนธ์นะคะที่สนุกสนานในด้านเนื้อหาและเป็นคติสอนใจให้เห็นถึงอานุภาพของความรักค่ะ ดังบทพระราชนิพนธ์ที่พระองค์ได้แต่งขึ้นนะคะ ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ได้ยินและได้ยน อุปสรรคคาใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึก พิขังไว้ ก็จะโรดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ ณที่ขัง ถ้าหากปล่อยไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย บทประพันธ์ข้างต้นนะคะ ก็ได้ความหมายว่า ความรัก เป็นอารมณ์ธรรมชาติ อย่างหนึ่งของมนุษย์ มีทั้งคุณและเป็นโทษ ความรักที่อยู่บนพื้นฐานของความบริสุทธิ์จริงใจ และมีความเหตุผลย่อมนำพาผู้เป็นเจ้าของความรักไปในทางที่ถูกที่ควร แต่ถ้าความรักนั้นเป็นเพียงอารมณ์อันเกิดกับความหลงไหลในรูปกายภายนอก ความชื่นชมตามกระแสและความหลงผิด ความรักก็จะก่อให้เกิดโทษ จึงมีผู้เปรียบเปยว่า ความรักทำให้คนตาบอด ด้วยบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในเรื่องมัทนะพาธา ซึ่งได้แสดงให้เห็นภาพของความลุ่มหลง อันเกิดจากความรัก และทุกข์สาหัส อันเกิดจากความรักได้เป็นอย่างดี สมกับชื่อเรื่องว่า มัทนะพาธา แปลว่า ความบาดเจ็บแห่งความรัก ดังนั้นนักเรียนทุกคนนะคะ ควรรักให้ถูกค่ะ อันไหนที่ผิดไม่ควรจะไปรักนะคะ อันไหนที่นักเรียนรักแต่เขามีคนครอบครองแล้ว ก็ไม่ควรที่จะไปแย่งชิง มันผิดศีลธรรมนะคะ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนควรทำคือรักให้ถูกต้อง ทุกอย่างก็จะถูกตามมาเอง วันนี้มิตรขอจบเรื่องมัทนะพาธาเพียงเท่านี้ ไว้เขาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ